ชอบคำว่ารุ่นใหม่มากฮะรู้สึกว่า <laughs> เด็กลงเลยๆกระชุ่มกระชวยใช่ฮะแล้วก็ของผมอาจจะโฟกัสไปที่คือผมเป็นครูสังคมนะครับอยู่โรงเรียนกำเนิดวิทย์ก็เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์อยู่ที่จังหวัดระยองแล้วก็สอนเฉพาะเอ่อนักมัธยมศึกษาตอนปลายแต่ว่าอาจจะมีประสบการณ์แบบไปสอนเด็กมต้นบ้างแต่ว่าน้อยมากเพราะฉะนั้นประสบการณ์ของผมที่จะพูดในวันนี้ก็จะโฟกัสเฉพาะสิ่งที่ครูทำได้และอาจจะควรทำนะครับในบริบทของห้องเรียนแล้วก็เน้นไปที่ด้านสังคมศึกษาเป็นหลักนะครับเอ่อผมคิดว่าจริงๆอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้นะครับโจทย์ที่ผมได้เนี่ยมันอาจจะมีอยู่สักสามข้อใหญ่ๆหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วการสอนแบบ inquiry based หรือว่าการสอนให้เอ๊ะให้สงสัยเนี่ยมันมันดีอย่างไรนะครับสองคือมันมีอุปสรรคอะไรที่อยู่ในระหว่างกระบวนการของการสอนให้เอ๊ะบ้างนะแล้วก็สามคือแล้วเราทำได้อย่างไรบ้างในชั้นเรียนของเรานะครับก็จะแทรกประสบการณ์ของผมในตอนท้ายนะครับผมอยากเริ่มต้นอย่างนี้อาจจะคล้ายๆกับอาจารย์สุชาตอนแรกนะครับว่าเวลาพูดถึงคำว่าสงสัยหรือที่ผมชอบมากกว่าคำว่าเอ๊ะเนี่ยจริงๆมันมีเอ๊ะที่ที่ดีกับไม่ดีอยู่ใช่ครับเอ๊ะที่ไม่ดีเนี่ยง่ายมากเช่นผมพยายามห้ามตัวเองไม่พูดสิ่งนี้แต่ผมจะพูดนะคือ <laughs> เช่นนะฮะเช่นถ้าใครติดตามการเมืองในช่วงนี้เราก็จะพบความเอ๊ะจำนวนมาก ซึ่งดีไม่ดีขึ้นอยู่กับเราแต่ละคนใช่ไหมฮะหรือถ้าไปในระดับชั้นเรียนเราจะพบว่า ผมเชื่อว่านักเรียนไทยสักค่อนประเทศต้องมีประสบการณ์การเอ๊ะที่ไม่ดีเกิดขึ้นในชั้นเรียนมากมายยกตัวอย่างเช่น ครูเข้ามาในห้องแล้วก็เปิดหนังสือขึ้นมาแล้วก็อ่านตามทุกคำนั้นให้เราฟังแล้วเราก็เอ๊ะ ได้เหรอวะใช่ไหมฮะหรือว่าครูสั่งงานโดยที่จริงๆแล้วเป็นงานที่อาจจะไม่เกี่ยวกับเนื้อหาวิชาเลยแค่ส่งส่งไปส่งไปแล้วครูไม่เคยมี feedback กลับมาเราไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรแล้วก็ได้คะแนนแล้วเราก็เอ๊ะมันได้เหรอวะใช่ไหมหรือเพื่อนบางคนแบบเป็นที่รักของครูไม่รู้ว่าทำยังไงไม่รู้ได้เกรดสี่ตลอดได้คะแนนดีตลอดแล้วแต่มันไม่เห็นตั้งใจเรียนเลยแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันได้เหรอวะใช่ไหมไอ้ประสบการณ์เอ๊ะแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเอ๊ะที่ดีนักด้วยเหตุผลว่ามันไม่ใช่การวางแผนเพื่อให้เอ๊ะใช่ไหมครับมันอาจจะเป็นการเอ๊ะประเภทแบบที่อาจารย์ว่าคือเด็กสงสัยแต่หลายครั้งเขาคงไม่อยากจะไปเรียนรู้อะไรเพราะรู้สึกว่ายิ่งเราไปหาคำตอบมันจะยิ่งแบบ มันยิ่งเครียดใช่ไหมฮะเราก็จะเรียนรู้ว่าโอ้โหโลกมันช่างโหดร้ายแต่ว่ามันมีเอ๊ะที่มันดีใช่ไหมฮะซึ่งผมคิดว่าเอ๊ะที่ดีเป็นเอ๊ะที่จำเป็นต้องวางแผนนะครับจำเป็นต้องวางแผนหมายความว่าเราต้องเข้าใจว่าธรรมชาติของเอ๊ะเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไรทำไมเราต้องวางแผนมันแล้วเราจะวางแผนไว้อย่างไรนะครับผมเชื่อว่าอย่างที่ทั้งสองท่านพูดมาเลยคือการศึกษาหรือการเรียนรู้ไม่ว่าในวิชาอะไรมันควรเริ่มต้นด้วยด้วยการเอ๊ะหรือการตั้งคำถามหรือการสงสัยเสมอแต่มันดีอย่างไรใช่ไหมครับผมคิดว่าเราเข้าใจมันได้ง่ายแบบนี้นะครับผมคิดว่ามันดีเพราะว่าหนึ่งเราเราเชื่อสำหรับคนที่เชื่อในความเอ๊ะนี้นะเราเชื่อตรงกันว่าความรู้มันไม่เคยมีอยู่แค่ในห้องเรียนเท่านั้นมันไม่ได้จำกัดอยู่ในห้องเรียนเท่านั้นการที่เราสอนให้เขารู้นะครับนั่นแปลว่าแล้วเราไม่ทำให้เขาเอ๊ะเลยมันแปลว่าทุกอย่างจบในห้องเรียนเมื่อเราออกไปเขาจบการเรียนรู้ไม่ไปไหนไม่เกิดขึ้นในสถานที่ที่อยู่ในชีวิตจริงทั้งๆที่ในชั้นเรียนมันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งในชีวิตของนักเรียนเท่านั้นแต่ถ้าเราทำให้เขาเอ๊ะได้เราจะทำให้เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเรื่องราวที่เราสอนมันไม่ได้มีแค่ตัวเราครูไม่ใช่ผู้รู้ดีที่สุดนะครับหนังสือเรียนไม่ใช่สิ่งที่ ดีที่สุดและถูกต้องที่สุด ความรู้ยังมีอยู่ข้างนอกอาจจะดีกว่าหรือแย่กว่า แต่เป็นหน้าที่หรือภารกิจของเขาที่จะต้องเดินทางออกไปเรียนรู้นะเพราะฉะนั้นเอ๊ะที่ดีเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันทำให้นักเรียนไปไกลกว่าห้องเรียนมันวางอยู่บนสมมติฐานที่ว่าความรู้มีมากกว่าที่ครูรู้ ความรู้มีมากกว่าในเอกสาร ความรู้อยู่ข้างนอกนั่น และเป็นหน้าที่ของเธอที่จะออกไปคำถามคือเราจะทำให้เขาออกไปได้อย่างไร ผมคิดว่า metaphor อันหนึ่งที่ดีนะครับคำเปรียบเปรยอันหนึ่งที่ดีคือว่า คือผมคิดว่าในสังคมไทยรวมถึงหลายที่ในโลกเนี่ยชอบมีคำเปรียบเปรยนี้คือ ถ้าเราจับปลาให้เขาเขาก็จะมีปลากินหนึ่งวันนะฮะแต่ถ้าเราสอนให้เขาทำเบ็ดเขาจะมีปลากินมาทั้งชีวิต แล้วเราฟังปุ๊บผมเชื่อว่าทุกคนก็จะพยักหน้าว่าถูกต้องถูกไหมฮะเพราะว่าการสอนให้คนทำเบ็ดเป็นเนี่ยมันย่อมดีกว่าการจับปลา คำถามสำคัญที่เราไม่เคยถามกัน metaphor นี้เลยแต่เราใช้กันมากนะทั้งในการศึกษาไปจนถึงเรื่องเศรษฐกิจนะฮะคือว่ามันมีแค่ปลาหรือเปล่านะ ที่กินได้ เขาต้องกินปลาไหม เขากินอย่างอื่นที่ไม่ใช่ปลาได้ไหม มีวิธีการจับปลาแบบอื่นไหมเรามีความสัมพันธ์กับปลานอกจากการกินมันได้ไหมในท้องทะเลมีอะไรบ้าง ความเอ๊ะคือสิ่งนี้ คือการที่ไม่ใช่แค่สอนว่าความรู้ที่ถูกต้องมีชุดเดียวเท่านั้นคือปลานะและไม่ใช่การสอนว่าวิธีการหาความรู้ที่ถูกต้องก็มีวิธีเดียวเท่านั้นนะคือเบ็ดใช่ไหมฮะผมคิดว่าไอ้สอง step เนี้ย step ที่สองดูดีกว่า step แรกแต่ยังไม่ใช่ความเอ๊ะที่เราควรจะสร้างและหลายครั้งเราติดอยู่ตรงนี้แหละคือการให้เครื่องมือให้เขาไปหาความรู้แต่ความรู้ที่เขาต้องหาเนี่ยคือความรู้ที่เราแบบ เห็นแล้วมันสบายใจครับว่าตราบเท่าที่เขาจับปลาเรามีความสุข แต่ถ้าเขาเริ่มรู้สึกว่าปูมันเริ่มน่ากินกว่าใช่ไหมครับเขาอยากกินกุ้งวันนี้ชอบกั้งนะมันนานๆทีจะมีกินไม่ได้ติดทะเลเราจะเริ่มรู้สึกหวั่นไหวว่าเอ๊ะ สังคมเรามันให้เด็กกินปลาได้แล้วก็ไม่ถ้าเขาไม่กินปลาแล้วเราสังคมเราจะอยู่ยังไงอ่ะเราเรากินปลามาหกสิบปีหนึ่งร้อยปีบรรพบุรุษเรากินแต่ปลามาตลอดถ้าเขาเริ่มไป ถ้าเขาออกเรือเองล่ะ ถ้าเขาเริ่มรู้ว่าน่านน้ำนี้มันมีสิ่งมีชีวิตอื่นละใช่ไหมแล้วถ้าเขาไปเจอเกาะอื่นซึ่งมันอุดมสมบูรณ์กว่าแล้วมันเริ่มมีแบบมะพร้าวบ้าง มันเริ่มมีคนทำการเกษตรแบบอื่นแล้วถ้าเขาไม่ กินปลา จะทำอย่างไรดีไอ้ความรู้สึกแบบนี้มีได้และเข้าใจได้แต่ถ้าเราเชื่อว่าความรู้ไม่ได้จำกัดอยู่ในมือเราในฐานะครูไม่ได้อยู่ใน ห้องเรียนเท่านั้นไม่ได้อยู่ในแบบเรียนและหลักสูตรเท่านั้นแต่ความรู้มีตลอดความรู้เปลี่ยนโลกเปลี่ยนแล้วเราควบคุมความเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้ เราต้องเชื่อว่าสักวันเด็กจะออกไปจากเกาะนี้เพื่อหาคำตอบเองว่าอะไรคืออาหารที่เขาอยากกินแต่ถ้าเราเชื่อแบบนั้นไม่มีความจำเป็นที่เราต้องสอนกระทั่งว่ามีปลาเท่านั้นที่เขากินได้ใช่ไหมฮะไม่จำเป็นต้องสอนเครื่องมือในการจับปลาเท่านั้นแต่ต้องทำให้เขารู้สึกว่าหน้าน้ำมันกว้างเนาะ อยากรู้ไหมว่าตรงนั้นมันมีอะไรบ้างแต่ถ้าเราสร้างความรู้สึกนี้ได้นั่นคือเอ๊ะที่ดีใช่ไหมครับซึ่งเอ๊ะที่ดีเกิดขึ้นจากการวางแผนซะส่วนใหญ่เพราะว่าสุดท้ายมันต้องเป็นการค่อยๆพาเขาออกไปคิดทีละ step อยู่วันดีคืนดีคุณจับเด็กโยนน้ำลงไปโอ้โหแบบคุณเชื่อว่าข้างนอกเต็มไปด้วยสิ่งที่ดีโยนเข้าไปในน้ำเลยเรียบร้อยตายถูกไหมครับสิ่งที่เราทำได้ในฐานะครูก็คือเราอาจจะให้ เรือไหมใช่ไหมครับเราอาจจะให้ร่มชูชีพไหมและอันนี้ไม่ใช่แค่ครูทำได้สังคมก็ทำได้ในฐานะการให้ระบบ support ต่างๆแต่ผมโฟกัสแค่การศึกษาในห้องเรียนแล้วกันนะครับผมคิดว่าผมยก metaphor นี้ขึ้นมาด้วยด้วยเหตุผลนี้นะครับคือถ้าเราสนใจแค่การจับปลาและสอนวิธีการจับปลาทุกอย่างมันจบในในอดีตและปัจจุบันหมายความว่าเราไม่มีทางได้ความรู้อื่นๆเลยถ้าเราไม่ออกเรือไปหาสิ่งอื่นทั้งๆที่ความเป็นจริงโลกที่เราอิจฉาเขาแล้วเราอยากจะเป็นตามเขามันคือโลกแบบนั้นการศึกษาแบบแคนาดาอย่างตอนเช้าผมคิดว่าทุกคนฟังดีๆก็จะเห็นภาพนั้นเขาไม่ได้บอกว่าในน้ำมีแต่ปลาและคุณต้องทำเบ็ดให้เป็นเขาสอนให้เด็กคิดว่ามันมีอะไรบ้างนะที่เรากินได้มีอะไรบ้างนะที่เราควรจะรู้จักและลองให้เขาออกไปออกไปตามหามาด้วยตัวเองโดยที่ครูครูใหญ่ผู้อำนวยการโรงเรียนและก็ระบบการจัดการด้านการศึกษาคอย support เขานะครับอันนี้คือคำคำถามที่หนึ่งนะคือว่ามันดีอย่างไรนะครับต่อมาอะไรคืออุปสรรคนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วผมจะไม่พูดสิ่งนี้เยอะ <laughs> ก็ดังที่ทุกท่านทราบนะครับว่าระบบการศึกษาเรามีอุปสรรคดังที่ทุกคนว่ามาแล้วทุกคนก็พยักหน้ากันผมพูดเร็วๆแบบไม่ขยายความเช่นนะครับ หนึ่งอย่างน้อยในวิชาสังคมศึกษาเนี่ยธรรมชาติของความรู้วิชาสังคมศึกษาสังคมศึกษาเป็นวิชาที่ยากมากด้วยเหตุผลว่ามันไม่เคยมีคำตอบเดียวสำหรับเรื่องอะไรเลย แต่ถ้าเราตอบคำถามทางสังคมได้ง่ายมาก เด็กถามปุ๊บเด็กตอบปั๊บถูกต้องเราให้คะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าเราต้องควรถามตัวเองว่าเราสอนอะไรอยู่ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราถามเด็กว่า ชีวิตของคุณเป็นของคุณหรือเปล่าเนี่ย ชีวิตของเราแต่ละคนเป็นของเราไหมถ้าเด็กตอบจริงเป็นของผมแน่นอนเลยหรือไม่เป็นของผมแน่นอนเลยโดยไม่ต้องคิดอะไรเลย ผมว่าเริ่มน่าสงสัยเพราะในทางสังคมเราเราเราตั้งคำถามได้เยอะมากนะครับเช่นว่าที่ทุกท่านนั่งอยู่วันนี้ เป็นเพราะความตั้งใจเจตนาของเราที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้หรือจริงๆมีปัจจัยอื่น มีองค์กรส่งมาใช่ไหมครับมีภารกิจที่เราต้องทำมันเป็นเรื่องของความรู้ที่เราอยากจะแลกเปลี่ยนเป็นเรื่องของหมายความจำเป็นทางการเงินหรือมันมีปัจจัยอื่นมากมายในประสบการณ์ชีวิตที่หล่อหลอมให้เรามาถึงตรงนี้ที่ไม่ใช่เรื่องของเราเองเท่านั้นตรงชีวิตของเราเป็นของเราหรือเปล่าความฝันของเราเป็นของเราไหมการที่เราฝันจะเป็นอะไรเนี่ยเป็นความฝันของเราจริงไหมถ้าเราเกิดเมื่อร้อยปีก่อนหน้านี้เรายังฝันเหมือนเดิมไหมถ้าเราเกิดประเทศอื่นในวันนี้เรายังฝันเหมือนเดิมไหมถ้าไม่ความฝันของเราเป็นของเราไหมใช่ไหมครับ อะไรบ้างคือสิ่งที่ดีและถูกต้อง เนี่ยโอ้โหผมว่านี่เป็นคำถามที่ยากมากวิชาสังคมศาสนาคนไม่มีศาสนาเป็นคนดีได้ไหมถ้าเราพูดว่าได้เลยโดยไม่ต้องคิดน่าสงสัยพูดว่าไม่ได้เลยโดยไม่ต้องคิดยิ่งน่าสงสัยเข้าไปอีกมันเต็มไปด้วยข้อถกเถียงอันนี้คือธรรมชาติของความรู้แต่ว่าถ้าเราไปนั่งดูในหลักสูตรการศึกษาเราก็จะพบว่าไอ้สิ่งพวกนี้มันไม่ค่อยปรากฏใช่ไหมครับส่วนใหญ่หลักสูตรการศึกษามันจะถูกจำกัดด้วยตัวชี้วัดมากมายซึ่งแล้วก็มีการถกเถียงในแวดวงการศึกษาทุกท่านอยู่ในแวดวงนั้นก็น่าจะรู้ว่าฝั่งหนึ่งก็จะบอกว่าตัวชี้วัดจริงๆเขาก็เปิดกว้างนะครูก็ทำอะไรได้เยอะแต่ในทางกลับกันตัวชี้วัดที่มีจำนวนมากก็กลายเป็นกรอบในการทำงานของครูเช่นถ้าใครสอนศาสนานะครับทุกคนจะพบว่าตัวชี้วัดศาสนามีประมาณร้อยตัวแล้วมันต้องรู้แบบละเอียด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 ทุกอย่างคำสอนต่างๆซึ่งสมมุติว่าครูคนนั้นเป็นผู้สงสัยใคร่รู้และอยากให้เด็กตั้งคำถามกับความรู้แต่คุณต้องสอนแบบหลักธรรมคำสอนทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวในสามปี อ้าวลองดูว่าจะใคร่รู้ได้ขนาดไหนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอุปสรรคหนึ่งในแง่ระบบมันมีแน่นอนก็คือธรรมชาติของความรู้มันหลากหลายซับซ้อนตอบยากแต่หลักสูตรเราทำให้มัน ต้องตอบให้ได้ต้องตอบให้ง่ายและต้องตอบให้จบ สำคัญคือต้องตอบให้จบหมายความว่ามันจะต้องมีคำถามที่วัดว่าคุณรู้เรื่องนี้อย่างถูกต้องตามที่เขาเขียนไหมซึ่งสุดท้ายคลี่คลายในข้อสอบโอเคปลายทางของมันเมื่อก่อนเป็นโอเน็ตปัจจุบันมันเปลี่ยนชื่อไปนะครับหรือยกตัวอย่างเช่นนะครับจริงๆแล้วกระบวนการของการศึกษาสังคมศึกษาเนี่ยมันมีมันมีกระบวนการของการเขาเรียกว่าอะไรเรียนรู้เยอะแต่พอพอเราเน้นว่ามันต้องตอบให้ได้ตอบให้ง่ายและตอบให้จบกระบวนการเรียนรู้มันถูกโยนทิ้งไปแล้วกลายเป็นว่า ก็ไม่เห็นต้องให้เขาเรียนรู้เพื่อจะคิดเพื่อจะตอบเลยในเมื่อมีคำตอบที่เบ็ดเสร็จอยู่แล้วแล้วสุดท้ายถ้าเขาตอบผิดแล้วก็มีสิทธิ์ไปบอกว่าเขาผิดแล้วเขาก็ก็ต้องเชื่อตามนี้แล้วทำไมล่ะอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพอทำอย่างนั้นปุ๊บกระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดมันหายไปเมื่อการเรียนรู้หายหมดหายไปหมด inquiry ก็ไม่จำเป็นใช่ไหมฮะสุดท้ายมันจะนำไปสู่การเอ๊ะแต่เป็นเอ๊ะแบบไม่ดีเพราะเอ๊ะแบบที่เราไม่วางแผนเด็กจะเอ๊ะว่าจริงเหรอครูที่ครูพูดแบบนั้นแต่เราก็ตอบเขาไม่ได้หรอกเพราะเราไม่รู้เพราะเราไม่เคยคิด ถูกไหมฮะถูกไหมฮะผมว่านั่นคือประสบการณ์ในในชั้นเรียนซึ่งหลายคนน่าจะเคยเจอ อันที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าอ่ะสมมติว่านี่คือปัญหาเราแก้อย่างไรนะครับผมคิดว่า Inquiry-based Learning เนี่ยมันทำงานมันทำงานอยู่บน ตรรกะสองชุดแล้วกันนะครับชุดที่หนึ่งก็คือในในแง่ของการออกแบบรายวิชามันทำได้ง่ายมากถ้าเราคิดถึงสิ่งที่เราสอนด้วยคำถามเสมอ หมายความว่าอย่างที่เมื่อเช้าอาจารย์ทั้งสองท่านก็บอกนะเราต้องถ้าเราอยากให้เด็กสงสัยเราต้อง surround คือ เออเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเอาถ้าเราอยากให้เด็กสงสัยอะเราต้องสงสัยก่อนผู้ใหญ่ที่อยู่รอบล้อมเขาต้องสงสัยคำถามคือแล้วครูสร้างความสงสัยนั้นได้อย่างได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าแทนที่เราจะตั้งคำถามกับเออแทนที่เราจะสอนนักเรียนวางบนบนแบบเรียนที่มีอยู่แล้วใช่ไหมฮะหลักสูตรหรือตัวชี้วัดที่มีอยู่แล้วเป็นไปได้ไหมเราตั้งคำถามก่อนว่าทำไมนะเขาต้องรู้เรื่องนี้ใช่ไหมครับ เขารู้เรื่องนี้มันมีประโยชน์อย่างไรและทำอย่างไรบ้างเพื่อให้เขาได้รู้เรื่องนี้เมื่อเราออกแบบการสอนบนฐานของคำถาม เวลาเราเข้าไปอยู่ในชั้นเรียนโดยมากมันจะไม่ใช่การตอบเขาแต่เป็นการชวนให้เขาคิดไปบนคำถามที่เราอยากให้เขารู้โดยคำถามที่ดีมักจะเป็นคำถามที่ใกล้ตัวยกตัวอย่างเช่นนะครับในรายวิชาแรกๆที่ผมสอนนักเรียนตอนสมัยนี้สอนม ห้า เมื่อก่อนมีนักเรียนเก่าอยู่นี้ด้วยนะเมื่อก่อนสอนม สี่ แต่อาจจะไม่ได้เรียนว่าเป็นรุ่นแรกนะคำถามแรกๆที่ผมมักจะถามนักเรียนเวลาเข้ามาก็คือเนื่องจากโรงเรียนผมเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์นะครับแล้วเด็กก็ต้องสอบเข้าม สี่ กันมาแข่งขันอารมณ์แบบมหิดลวิทยานุสรณ์คล้ายๆแบบนั้นผมก็จะถามนักเรียนว่าคุณรู้ไหมว่าคุณมีอะไรเหมือนกัน แค่นี้เลยฮะ มีอะไรเหมือนกันแล้วผมก็ให้เขาทำกิจกรรมเขาก็โอเคเออเราหน้าตาเหมือนกันมาจากจังหวัดเดียวกันมีโรงเรียนเดียวกันเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องพ่อแม่รู้จักกันอะไรก็ว่าไปเรียนพิเศษที่เดียวกัน แล้วผมก็ค่อยๆโชว์ข้อมูลว่านอกเหนือจากสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยไอลักษณะภายนอกที่คุณมีเหมือนกันนะลองดูสิ่งเหล่านี้สิเช่นนะครับตั้งแต่เปิดโรงเรียนมาเราพบว่านักเรียนกี่ปีกี่ปีก็แล้วแต่เนี่ยสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากกรุงเทพมหานครนะ แล้วก็สามในสี่ของนักเรียนทั้งหมดเนี่ยมาจากประมาณสิบจังหวัดในประเทศไทยนะครับสามในสี่ผมถามนักเรียนว่าประเทศไทยมีกี่จังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เราเปิดโรงเรียนมาปัจจุบันก็จะปีที่สิบแล้วนะครับเราคัดเด็กมาโอ้โหมีเด็กสอบปีละ สองถึงสามพัน คนแต่คัดไปคัดมาอย่างไงยังไงโรงเรียนผมรับเด็กปีละเจ็ดสิบสองคนนะครับไอเด็กกลุ่มเล็กๆเนี้ยคัดไปสิบปีคัดไปยังไงยังไง สามในสี่ของเด็กทั้งหมดมาจากแค่สิบจังหวัดในประเทศไทย อีกหกสิบเจ็ดจังหวัดไปไหน ใช่ไหมคำตอบของคำถามนี้คืออะไรแล้วค่อยๆไล่ไปมันมีลักษณะอะไรร่วมกันระหว่างสิบจังหวัดนี้บ้างมันมีที่เรียนพิเศษเยอะมันเป็นจังหวัดใหญ่โรงเรียนเป็นโรงเรียนชั้นนำไม่มีสักคนมาจากโรงเรียนขนาดเล็กมันมีอะไรเชื่อมโยงในเรื่องนี้บ้างปลายทางของมันผมสอนวิชาสังคมศึกษาสังคมศึกษาคือพยายามทำให้เราเห็นว่าชีวิตของเราไม่ได้เป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก background ภูมิหลังทางเศรษฐกิจสังคมการศึกษามันมีส่วนในการหล่อหลอมเราด้วยเพราะเขาอยู่ในครอบครัวที่ดีมีโอกาสมากกว่าคนอื่นโดยเปรียบเทียบหรือเปล่ามันจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ผลักดันให้เด็กกลุ่มนี้สอบได้ในโรงเรียนแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่ผมจะบอกว่าโอเคนักเรียนสังคมประกอบไปด้วยโครงสร้างนะครับโครงสร้างมีประกอบด้วยกันหกอันเช่นโครงสร้างการศึกษาศาสนาการเมืองเราเริ่มที่ตั้งคำถามแล้วค่อยๆโชว์ให้เขาเห็นทีละ step เพราะฉะนั้นกระบวนการแบบนี้ทำได้ในแทบทุกวิชาวิชาสังคมเป็นวิชาแบบนั้นเลยเริ่มต้นด้วยคำถามนะครับระหว่างทางทำอะไรก็ทำไปแล้วจบด้วยคำถามจบด้วยคำถามเช่นแทนที่คุณจะต้องสรุปว่าเขาต้องเรียนรู้อะไรจบมันด้วยคำถามที่สุดท้ายเขาจะไปคิดต่อเช่นนะครับไม่มีความจำเป็นที่เด็กต้องเรียนแล้วรู้และอ๋อทันทีในคาบความสงสัยจุดได้ แต่ไอความการคลี่คลายเนี่ยไปคลี่คลายในคาบถัดไปได้หรือไปคลี่คลายในปีการศึกษาหน้าอย่างได้อย่างเช่นเมื่อวานนี้เพิ่งจบไปหนึ่งวิชานะครับเป็นวิชาประวัติศาสตร์สุดท้ายคุยอะไรกันมาก็ไม่รู้ผมจบด้วยคำถามที่ว่า ตกลงแล้วคือผมเล่าเล่าหนังเรื่องนี้เขาฟังนะครับหนังชื่อว่า Tell Me Who I Am เป็นสารคดีนะเกี่ยวกับพี่น้องคู่หนึ่งเป็นฝาแฝดนะครับคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุในวัยสิบหกและสูญเสียความทรงจำไปอีกคนหนึ่งยังจำได้ทุกอย่าง คนที่สูญเสียความทรงจำเนี่ยเนื่องจากจำอะไรไม่ได้เลยจำพ่อจำมิจำพี่น้องภรรยาแฟนไม่ได้จำอะไรไม่ได้เลยต้องเรียนรู้ใหม่ฝาแฝดก็คอยสอนว่าโอเคคนนี้คือพ่อนะคนนี้คือแม่นะนี่คือเรานะคุณเติบโตมาแบบนี้นะนะครับจนกระทั่งไปถึงกลางเรื่องเนี่ยในวันหนึ่งที่พ่อเขากำลังเสียชีวิตนะพ่อก็เรียกลูกสองคนมาเจอแล้วเราก็ถามลูกว่าแล้วก็บอกลูกว่าลูกพ่อกำลังจะตายนะพ่อขอโทษกับสำหรับทุกอย่างที่พ่อเคยทำนะครับ พี่น้องคนที่คนที่จำทุกอย่างได้ความทรงจำไม่เสียไปนะตอบอ๋อขอเริ่มอย่างนี้พี่น้องคนที่สูญเสียความทรงจำไปนะก็ตอบตอบพ่อว่าเขาก็คิดว่า ผู้ปกครองน่ะถึงวันสุดท้ายของชีวิตก็น่าจะเคยทำอะไรไม่ดีกับลูกก็น่าจะขอโทษพ่อจะเสียแล้วนะพ่อขอโทษกับทุกอย่างที่พ่อทำ คนที่เสียความทรงจำก็บอกพ่อว่าครับพ่อผมอภัยให้พ่อทุกอย่าง แต่คนที่ความทรงจำยังดีอยู่ตอบพ่อว่าไม่ครับพ่อผมไม่มีวันให้อภัยพ่อเลย คำถามคือเฮ้ยเขารู้อะไรที่เราไม่รู้ฝาแฝดเริ่มตั้งคำถามและสุดท้ายเรื่องจะคลี่คลายไปว่าฝาแฝดสองคนเนี่ยครับในวัยเด็ก เขาคนทั้งทั้งสองคนประสบเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิตที่ทำโดยครอบครัวของตัวเองแต่คนที่ยังจำได้ยังจำได้ขณะที่ความทรงจำที่คนที่ความทรงจำหายไปแล้วเขาลืมไปแล้วเขาจึงไม่โกรธพ่ออีกคำถามที่ผมถามนักเรียนคือคุณอยากเป็นคนคนไหน คุณอยากเป็นคนที่จำประวัติศาสตร์ได้มีความรักต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่มันวางอยู่บนสิ่งที่ไม่จริง หรือคุณอยากเป็นคนที่รู้ความจริงแต่มันเจ็บปวดอะ แล้วจบ ไม่ต้องตอบก็ได้ใช่ไหมฮะว่าคำคำแล้วไม่รู้หรอกผมก็ไม่รู้เด็กก็ถามว่าผมตอบอะไรก็แล้วแต่ไม่สำคัญแต่เนี่ยแหละพอจบปุ๊บ เขาจะออกเรือ ใช่ไหมฮะแล้วมันเป็นหน้าที่เขาหลังจากนั้นผมก็กลับมาก็ถ้าเปรียบเป็นเกาะผมก็กลับมากินข้าวกับครอบครัวผมผมไม่ได้สนใจแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำอะไรอ่ะแต่สุดท้ายถ้ามันมีไฟนี้เขาเขาเห็นว่าเรือมันออกเดินยังไงเขารู้ว่าข้างหน้ามันมีอะไรน่าสนใจหลังจากนี้เขาจะออกเรือไปหาสิ่งอื่นที่อาจจะไม่ใช่ปลาผมว่าจะนั่งกินปลาเหมือนเดิมแหละแต่เด็กอาจจะกินอย่างอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นการเริ่มด้วยคำถามจบด้วยคำถามเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดที่ทำให้เกิด inquiry based นะครับสุดท้ายเออผมคิดว่ามันมีเครื่องมือชุดหนึ่งซึ่งช่วยได้ในการออกแบบการเรียนรู้ในระดับโรงเรียนเนาะซึ่งผมคิดว่าประยุกต์ใช้ได้สำหรับสำหรับครูทุกคนถ้าอยากใช้นะครับหรือจริงๆผมผมคิดว่าประยุกต์ใช้ได้กับทุกคนที่ไม่ใช่แค่ครูในโรงเรียนด้วยซ้ำนะครับก็คือว่ากระบวนการสร้าง inquiry base เนี่ยผมคิดว่าจริงๆมันวางอยู่บนของแค่สามอย่างเท่านั้นเองนะครับหนึ่งคือคำถามสองคือเครื่องมือสามคือปรากฏการณ์ เราต้องการสอน inquiry เพราะเราเชื่อว่าเมื่อคุณสนใจสงสัยในปรากฏการณ์ใช่ไหมครับคุณจะไปออกหาความรู้ด้วยตัวเองแต่เขาไปหาความรู้ไม่ได้หรอกถ้าเขาไม่มีเครื่องมือและเขาไปหาความรู้ได้ยากขึ้นถ้าเขาไม่เคยถูกชวนให้ถามเพราะฉะนั้นกระบวนการของการเรียนการสอนซึ่งจริงๆผมไม่ต้องเรียกชื่อนี้ก็ได้เรียกชื่ออื่นก็ได้นะครับเรียกว่าการเรียนการสอนที่ดีก็ได้คือการผสมผสานสามสิ่งนี้คือคำถามเครื่องมือเพื่อนำไปสู่ปรากฏการณ์นะครับซึ่งอาจจะทำได้ในหลายรูปแบบผมคิดว่าหลักๆมันมีอาจจะมีสี่แบบนะครับแบบที่หนึ่งคือง่ายมากคือทำด้วยกันทำด้วยกันหมายความว่าครูเป็นผู้ตั้งคำถามครูเป็นผู้สอนเครื่องมือครูเป็นผู้พาไปวิเคราะห์ประสบการณ์หรือปรากฏการณ์ในกรณีที่เด็กไม่เคยผ่านอะไรมาก่อนเลยหรือในกรณีที่เราต้องการความลึกซึ้งในการวิเคราะห์ปรากฏการณ์วิชากระทั่งประวัติศาสตร์ทำสิ่งนี้ได้เช่นครับผมสอนวิชาประวัติศาสตร์ part ที่ว่าด้วยอาณานิคมกับกับสมัยรัชกาลที่สี่นะครับคำถามสำคัญอันหนึ่งที่อยากให้เด็กเรียนรู้ก็คือเรารู้จักสนธิสัญญาเบลริงนะแล้วเราก็พูดกันว่าเบลริงเป็นสนธิสัญญาที่กดขี่สังคมไทยแต่มีใครเคยอ่านสนธิสัญญาเบลริงบ้าง นะครับผมก็พาเด็กไปอ่านสนธิสัญญาเบลริงแต่อ่านด้วยกันตั้งคำถามให้เลยอ่านไปทีละบรรทัดไปด้วยกันคำถามสำคัญคือ อ่านสนธิสัญญาเบลริงแต่ละข้อ แต่ละข้อมันมีข้อหนึ่งถึงสิบนะแต่ละข้อใครคือคนที่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์จากสนธิสัญญาเบลริงแต่ละข้อบ้างใครในที่นี้ไม่ใช่แบ่งแค่ไทยและต่างชาติแต่แบ่งเป็นคนในบังคับอังกฤษคนในบังคับจีนใช่ไหมครับชนชั้นนำไพร่ทาสพ่อค้าคนกลุ่มต่างๆมีใครได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์แล้วอ่านไปด้วยกันอันนี้คือวิธีการที่หนึ่งนะครับกรณีที่มันต้องการความลึกซึ้งมากเราเนี่ย inquiry ต้องมากตั้งคำถามให้ให้ให้เครื่องมือเครื่องมือคือสนธิสัญญาให้ปรากฏการณ์แล้วไปวิเคราะห์ด้วยกัน สองคือเราอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบ control ก็ได้ control ในความหมายว่าเราให้คำถามเราให้เครื่องมือแต่ให้เขาไปวิเคราะห์ปรากฏการณ์ด้วยตัวเขาเองเช่นนะครับผมเพิ่งสอนประเด็นเรื่องศาสนากับความขัดแย้งนะแล้วก็ผมก็ชวนเขาคิดว่าศาสนาที่เรารู้จักเนี่ยพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูศาสนายิวปัจจุบันเราเรามีภาพศาสนาว่าเป็นเรื่องของสิ่งที่มันตรงข้ามกับเหตุผลเป็นความเชื่ออะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ถ้าเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์ของมันนะช่วงต้นของศาสนานะทุกคนลองสังเกตดีๆครับพุทธศาสนาคริสต์ศาสนายูดายนะรวมถึงศาสนาอิสลามตอนต้นของมันโดยมากนะครับเป็นศาสนาที่เป็นเครื่องมือของคนที่มีอำนาจน้อยในสังคมที่ท้าทายสังคมที่กดขี่พวกเขาอยู่ ไล่ได้เลยครับศาสนาพุทธเกิดขึ้นในบริบทที่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเชื่อในชนชั้นวรรณะ ศาสนายิวศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ย้อนไปดูประวัติศาสตร์มันเริ่มต้นจากบริบทที่มีใครสักคนที่เชื่อในศาสนาที่มีพระเจ้าหลายองค์กำลังกดขี่คนกลุ่มนี้อยู่และเขาก็ adopt เอาความเชื่อใหม่เราใช้ศาสนาเนี้ยในการสร้างความเท่าเทียมกันคำถามคือทำไมศาสนาซึ่งแต่เดิมเคยถูกใช้เพื่อสร้างความเท่าเทียมกันปัจจุบันเรากลับได้ยินว่ามันเป็นศาสนาที่นำไปสู่ความขัดแย้งหรืออย่างน้อยถูกใช้เพื่อสนับสนุนความขัดแย้งในกรณีนี้ผมก็ให้พาไปดูความขัดแย้งในในสังคมโลกบนฐานของศาสนา สามสี่ อันนะครับให้เครื่องมือในการวิเคราะห์ไปให้บทความไปแต่ให้เขาไปคิดและให้เขาสรุปเองว่าโอเคคุณคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุอะไรคือข้อสรุปที่คุณได้จากการวิเคราะห์ปรากฏการณ์ สี่ห้า อันนี้นะครับอีกสองอันเร็วๆคือเราอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้คือแทนที่เราจะให้เครื่องมือและปรากฏการณ์เราให้เฉพาะคำถามเลยและเขาไปลุยเองยกตัวอย่างเช่นนะครับสอนประวัติศาสตร์ part หนึ่งที่สนุกคือให้ทำประวัติศาสตร์ครอบครัวนะครับง่ายมากผมคิดว่าหลายที่ก็เริ่มทำแล้วทำประวัติศาสตร์ครอบครัวคือเราให้คำถามเราสอนเครื่องมือประวัติศาสตร์สอนวิธีการสอนหลักฐานแต่เราวัดผลจากอะไรล่ะตั้งคำถามเลยครับทุกคนกลับบ้านไปทำประวัติศาสตร์ครอบครัวกูให้เวลาหนึ่งอาทิตย์หนึ่งทีไม่พอหนึ่งเดือนไปคุยทำอะไรก็ได้คุยกับพ่อแม่เอารูปถ่ายมาเอาโฉนดที่ดินอะไรเงี้ยเขียนประวัติศาสตร์ครอบครัวตัวเองภายใน หนึ่งถึงสอง หน้ากระดาษเราให้คำถามเครื่องมือเขาใช้อะไรไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเราให้เครื่องมือกว้างๆว่าทำได้เหล่านี้แต่บางคนไปคุยกับพ่อแม่บางคนไปหารูปบางคนไปหาไดอารี่บางคนค้นพบว่าตัวเองเคยเป็น เหลนของปู่ทวดหลวงปู่ทวดคนนั้นบางคนพบว่าตัวเองเคยแบบตระกูลมาจากสมัยรัชกาลที่สามอะไรแบบนี้เขาลิดไปสู่ความเข้าใจปรากฏการณ์ได้อย่างไรผ่านเครื่องมือที่เขาหาเองเราตั้งคำถามให้นะครับสุดท้ายคือฟรีไปเลยอันนี้ง่ายมากนะครับฟรีหมายความว่าเราไม่ต้องตั้งคำถามด้วยซ้ำเราให้เขาตั้งคำถามเองทำได้อย่างไรเช่นนะครับ ข้อสอบ หลายครั้งครูคิดว่าเราต้องเป็นผู้ที่ออกข้อสอบเท่านั้นเพราะเราเชื่อว่าคำตอบที่ถูกมันมีอยู่น้อยนิดแต่ถ้าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราต้องหาในตัวเด็กไม่ใช่คำตอบที่ถูกแต่คือกระบวนการคิดที่ถูกเด็กที่คิดที่ถูก น่าจะต้องตั้งคำถาม เพื่อแสดงถึงการคิดที่ถูกต้องนั้นได้ถูกไหมครับถ้าเราสอนให้เขาสงสัยและเราสนใจว่าเขาสงสัยและหาคำตอบได้ไหมเป็นไปได้ไหมที่เราจะไม่ตั้งคำถามให้เขาตอบแต่เราให้เขาตั้งคำถามเองเราเป็นคนคุยกับเขาระหว่างกระบวนการตั้งคำถามและเราเป็นคนตรวจคำถามของเขาซึ่งแน่นอนตรวจคำตอบของเขานะครับซึ่งแน่นอนผ่านการพูดคุยหรือการเรียนรู้ของเขาเองไอกระบวนการแบบนี้ทำได้เช่นข้อสอบชุดบางชุดของผมผมก็ใช้วิธีนี้คือว่า ก็เด็กมีสิทธิ์เลือกว่าว่าจะตอบคำถามที่ผมตั้งหรือว่าจะตั้งคำถามมาสักหนึ่งข้อแล้วตอบของตัวเอง นะครับแต่ว่าไม่ใช่ตั้งอะไรก็ได้ ระหว่างตั้งเนี่ยคุณมีเวลาหนึ่งเดือนมานั่งคุยกับผม ผม approve เท่านั้นคุณจะเอาคำถามนี้ไปตอบในข้อสอบ final ได้ แบบเนี้ยคำถามไม่ใช่สิ่งที่เราต้องตั้งกระบวนการไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปดูแล ปรากฏการณ์เป็นสิ่งที่เขาพยายามทำความเข้าใจ แต่เราจุด inquiry base นี้ได้จากไหน จากการที่เราสอนให้เขาเชื่อว่ามันไม่ใช่คำตอบที่คุณมีเหมือนผมหรอกที่ถูก ความรู้ยากจะตายคุณถามผมวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกไหม แต่ผมรู้แน่ๆว่ามันต้องคิดอย่างไรและเราหากระบวนการคิดนั้น เพราะฉะนั้นโดยสรุปครับผมคิดว่ากระบวนการ inquiry based learning สามารถทำได้ด้วยการทำของสองสามอย่างนะครับหนึ่งครูต้องเลิกเชื่อว่าคำตอบที่ครูมีอยู่หรือแบบเรียนที่ครูใช้เป็นคำตอบเดียวของโลกที่มีอย่างน้อยในวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์นะครับสองคือว่ากระบวนการสามารถทำได้ด้วยการเริ่มต้นด้วยคำถาม และจบด้วยคำถาม เราไม่จำเป็นต้องสรุปทุกอย่างในโลกนี้เพราะเราไม่ได้รู้ดีที่สุด สามกระบวนการของการสร้าง inquiry base คือความสัมพันธ์ระหว่างคำถามเครื่องมือและปรากฏการณ์ครูสามารถเล่นกับกระบวนการนี้ได้ เราตั้งคำถามให้ปรากฏการณ์ให้เครื่องมือ เราตั้งคำถามให้เครื่องมือให้เขาไปศึกษาประสบการณ์ เราตั้งคำถามให้เขาหาเครื่องมือเองและศึกษาปรากฏการณ์เอง หรือเราให้เขาตั้งคำถามเองก็ได้ เราทำแบบนี้ได้ด้วยเราเชื่อว่าคำตอบที่ถูกที่สุดไม่ใช่เนื้อหาแต่เป็นกระบวนการในการคิด และสุดท้ายที่สุดก็คือว่าทั้งหมดนี้ไม่ควรเป็นสิ่งที่ครูควรทำในห้องเรียน แต่ผมคิดว่ากระบวนการนี้ย้อนกลับไปเมื่อเช้านะครับ จะเกิดขึ้นไม่ได้ และอาจจะไม่มีประโยชน์เท่าที่ควร ถ้าคนที่สอนครู ในระดับอื่น ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมหาวิทยาลัย ไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่สงสัยใคร่รู้ และไม่สร้าง inquiry based learning ผมคิดว่าการศึกษาที่ดี ควรจะไม่ได้อยู่ในห้องเรียน และเมื่อเราเชื่อแบบนั้นไม่ใช่แค่หน้าที่ครูในห้องเรียนเท่านั้นครับ ผมคิดว่าสังคมเราต้องตั้งคำถามเยอะๆ กับคนที่ผลิตครูให้มากกว่านี้ ว่าเขาเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ curious พอที่จะสร้างผู้ใหญ่ที่ curious ไปอยู่กับนักเรียนหรือยังครับ ขอบคุณครับ